The night is coming, we have been forgotten. The darker creeps along without a sound. All this nasty biz, it gets so rotten. I think it's time to put this body in the ground. No one to trust, and I think it's getting closer, cause they're coming for us.
อ๋อไม่ครับ
อ๋อ เรามาต่อกันที่ part สองกันดีกว่า
คูเมืองเหรอ
โอ้ยเสียงดังมาก
ไอ้ดีมกลาย
จริง
ไอ้ดีมกลายเป็นไอโอ๊ค
อย่า
อีชั่วโมงนี้ไม่เห็นเลยมืดที่ไหน
โอ้ยมึงดูป้ายนั่นดิ
เห็นแต่ไอ้แป๊ะยืนอยู่
จูดี้
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมกูนอนบ้านคนเดียวอ่ะ
เออสุดยอดไปเลยแบบนี้
ลินดาชาร์เตอร์
ยิงผี
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ปอนแม่ง
Hello it's me
ไอโอ ไอโอ ไอกายไอขาอีกแล้ว
นี่
Hello it's me
มึงเหยียดกูเหรอไอ้แม่เจ็ด
ตู่ที่นี่มันตลกจริงตัว Roblox เนี่ย แป๊ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่โอ
เนี่ยกูอยู่จุดเกิดของมึงเนี่ย
อะไร
แต่กูเห็นกูก็หามึงเจอแล้วดิ
มึงอยู่ไหนกูยืนยืนอยู่จุดเกิดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยกูเห็นในเฟรมมาเลยเนี่ยหัวโล้นๆเนี่ย
ไหน
นี่ไงอ๋อ
แล้วเฮ้ย หรือ
ไหน
หลังมึงอะ
ว่า
หลังมึงอะ
หรือว่ามึงจะ
ไหนเฟรมอะ
ไอเฟรมนี่ไงอยู่ด้านล่างไอกายอยู่นู่น
เนี่ยเฟรมผ่านหลังมาดิกูอยู่หลังมึงอ่ะ
กูมืดอยู่แป๊บนึง
โอ้ยมืดมืดเฮ้ยเห็ด
โอ้
เห็นกูยัง
โอ้ยมือไอ้เฟรมกลายพันธุ์อีกแล้ว
ทำไมวะ
ไอ้เชี่ย
มองมันไม่เห็นเลยอะ
ไอ้เฟรมเป็นคนเดียวที่มันมีนิ้วอ่ะมึงดูมือมึงดิมันเป็นบล็อกอ่ะ
เอออ๋อ <laughs> เออ <laughs> จริงด้วย
มือไอ้เฟรม มีนิ้วอ่ะ ไม่
โอ้มาซะดีโอเค
อะไร ปะ ทำการเดินทางต่อ
เริ่มได้เลย
ไปทางไหนวะ
โดดลงมาดี
มันมี
ไปทางนู้นก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
มีป้ายเขียนอยู่ว่าจูดี้
กูเป็นนาโตะชิบุเดน
ก็ไปทางที่มันให้ไปดิเฮ้ย
ไปทางไหนเอ้ยฉันต้องตามหาศพของจูดี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปอ๋อมันยังต้องตามหาศพอยู่กูรู้มันทิ้งศพไป
เราไปทางไหนวะ
เกม
แล้วซะอีก
เกมผีอ่ะเราต้องเดินตามทางพวกออกนอกทางจะเจอดีเว้ย
นี่นี่นี่อยู่ทางอยู่ทางข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าทางนี้ทางนี้
วะ
อืมไม่เชื่อไปดูหน้ากากเจสันได้เลย
นี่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 
เออก็กูก็ตามทางมาทำไมพวกมึงไปทางนู้นซะงั้นเออ
ดูไอ้โง่แล้วดินั่นคือตามทางมึงเหรอฮะ
เอ้าอ๋อทางนี้เหรอมีทางให้เดินตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้จบละไอ้เหี้ยเนี่ยจะโดน
อืม
สมองเลย
เจสันเจสันฆ่าคนแรกอ่ะโอ้
ไอ้เจเจสันจะไม่เห็นกูเว้ยเพราะกูจะไม่อยู่ใน cutscene เว้ย
เฮ้ย
หนีหนี
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหี้ย
หนี หนีหนี
อย่าตามกูมา
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อันนี้โคตรเหี้ยเลยเฟม
ไอ้เหี้ยไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย
ไม่ ไม่มีเสียงมาแล้วกูก็หยุดฟังไอ้เหี้ย
ประเด็นคือมันเร็วโคตรๆเลย
เดี๋ยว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 
โอ้เข้ามาโอ้ มันเข้ามาไม่ได้
เฮ้ยอย่า
กูรู้แล้ว
ว้ายมันเข้ามาไม่ได้ก็เหี้ยแล้วโอ้โอ้
ไอ้ไอ้ชิบ
อ้าว
ไปไม่ได้แล้ว
อ้าว
มันไปไม่ได้แล้ว
ปิดไฟซ่อนปิดไฟซ่อน
ไม่มึงก็คือต้นไม้ดิมึงเห็นเปล่าเนี่ย
เออต้นไม้ต้นไม้
เออว่าต้นไม้ต้นไม้ไ
เออ
ต้นไม้ต้นไม้
หนว่าต้นไม้
เออ
ต้นไม้อยู่ไหน
เถาวัลย์เถาวัลย์
เออเนี่ยไอ้ยี่กูรอดได้เพราะถาวันเลยมึงรู้ไหม
ต้นไม้อยู่ไหน อันนี้เหรอ
เออมันอยู่ไหนแล้ว
โอ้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 
มันอยู่ที่รถอ่ะ
โอ้โคตรเหี้ยเลยโอ้
อ่ะ
มันวิ่งลงจากรถอ่ะ
อ่ะ
มึงรอดได้ไงวะมันวิ่งโคตรไวเลย
เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
มัน
ฮะ
มันจะมาโดดขึ้นมาฆ่ากูนะไม่เอานะ
เฮีย
เฮ้ยกูเจอ กูเจอประตูทางไปต่อแต่
อ๋อโอ้ มึงดูดิมันมีเถาวัลย์เยอะเลย
มันต้อง
ใช่ไงใช่ไงน่าน่าจะใช่นะน่า
มัน อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยโอ้โอ้มาดูมามาที่มาที่ถาวันกูมาที่ถาวันกู
ได้ได้ได้
มึงจะเห็นอะไรขยับได้อยู่ตรงข้างหน้านั่นน่ะ เนาะ
เฮ้ย
เอออะไรวะ
ไอมีสองตัว
<laughs> อะไรทางขวาขยับได้แล้ววะ
เฮ้ยมีสอง
ไอ้เชี่ย
สองตัวเลยเหรอ
ไม่ไม่มันเหมือนเป็นหุ่นอะแต่มันขยับได้อะเราต้องไปหามันไหม
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้นั่น เอ็น พี ซี แน่เลยต้องไปคุยกูเดานะ
อุ้ยไอ้เชี่ยมันเป็นม้าเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อม้าม้าสูงกูเห็นละ
ไม่ไม่เฟรมอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันเป็นคนมันไม่ใช่คนมันเป็นผีเหมือนกันอะแต่ว่ามัน
ก็มาเป็นม้า
ไม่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 
คนใส่ชุดผ้าคลุมอ่ะ
เออใส่ชุดผ้าคลุมอะ
ต้องทำอะไรวะต้อง กูกูเจอประตูทางไปต่ออะแต่ว่ามันล็อกอยู่อะ
เฮียกูเสียวตก
ต้องไปคุยก่อนเปล่ามาอาจจะให้กุญแจมาหรือว่าให้ทางเลือกมาก็ได้เนาะ
ให้ทำอะไรอะมันไม่น่าให้กุญแจมาง่ายๆหรอกนะมันต้องทำอะไรที่มัน
เฮ้ยแต่แต่แต่เราหนีมันไม่พ้นจริงๆว่ะไอ้เหี้ยโคตรไวเลย
เราต้องหลบบนเถาวัลย์อ่ะ
ต้องใช้จำนวนให้เป็น
ใช่มันเลยให้เราลง
ต้องใช้จำนวนให้เป็นประโยชน์ I am the ฉันเป็นนักรบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ที่นี่มันดักตีไม่ใช่ เอ็นพี
ผู้บุกรุก
ซี
เอาจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเออ
<laughs> เฮีย
แม่งเข้าไปแม่งสตาร์ทมอเตอร์ตีกูเฉยเลยเหี้ยเกือบละ
ไอ้
ไอ้ยังไม่หลอก เฮ้ยแต่ม้าเลยโค้ชต้อง
อ๋อ
โอ้ย
คุยม้าม้าคุยได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นฝุ่นน่ะ
อ๋อหรือว่า
อ้าว
มันกลาย เป็นฝุ่นแล้วหายเลย
I use something ก็คือไอ้มันไอ้ทางไปต่อมันอยู่นู่นโอ้นั่นไหนวะ
ไหน
มึงเห็นรถปะมึงเห็นซากรถปะ
อ่ะฮะ
ไอ้ข้างหลังมันจะมีประตูที่ล็อกอยู่เว้ยประตูพื้นอะติดกับพื้นแท็บดอ
เฮ้ยเฟรมเราโดดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ ได้ได้กูมาจากทางนั้นแหละ
ปึ๊บ
ว่าช่วยลองด้วยเฮ้ย
ว่าติดที่เดียวกันหมด
เฮีย
เฮ้ยทำไมม้ามันคุยยาวจังวะตั้งแต่เมื่อกี้นะ
ในเรื่องไง
ไอ้ตัวแดงๆนั้นมันคืออะไรอ่ะโอ้
อ่ะไหน
น่ะที่อยู่สนามเด็กเล่นอะคุยได้ปะ
อ๋อมึงเข้าไปดิ
ปอนไปคุยดิ
แต่ว่า แต่มันต่างจากไอ้ตัวนี้หน่อยวะ
ใช่มันพักคุณคนละสี
ปอนไปคุยดิ
เดี๋ยวกูไปคุยให้
เฮ้ยเขาไปคุย กูคุยกับม้าอยู่
โอ้ปีนขึ้นต้นไม้นี่ดิ
เดี๋ยว
ลองลองไปไกลก่อน
อันไหน
ไปหนึ่งหนึ่ง
ค่อยเข้าไป
หลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะ
ไปแล้วมันไปแล้วไปไปไป ไปไง
ร้อนเหรอ
ทีเดียวแตกเลยโอ้
เห็นไหม
ไอ้ปอกเข้าไปอ่ะอูมันฟันคอขาดเลย
ก็นึกว่าสีแดงแม่งจะคนละแบบไอ้แม่งร้ายเหมือนกันนะ
เฮ้ย มันซ้ำศพไอ้ปอนด้วย
เออโอ้ตีตี
โห เฮ้ยแล้วไอ้ดอกทานตะวัน
เออไหนอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยยังไม่หยุด สนามเด็กเล่น
เออทำอะไรเล่นไอ้เฟรม
มันขึ้น อะไร
ไอ้เฟรม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
อุ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันขึ้นมาได้
อะไรวะ
ขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ย
ถาวันเหรอ
เออ
เออมันขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮีย
มันบัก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 ติดนะบอล
เฮ้ยมันบัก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 
เอ้า อ้าอ้า
เฮ้ยอ่าเวลาเดิน
ไอ้เฟรมสวย
วอ้าว สละ
เฟรมรอด้วย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ความ
เฟรมรอด้วย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า
มาหาไอ้ตัวนั้นดีกว่าตะขอ
แต่ลงไปหาตะขอเร็ว
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
ก็ไปเอาที
ขออยู่ไหนวะ
มึงได้ยางแล้วเหรอ
ได้แล้วไอ้ปอนหยิบมา
ขออยู่ไหนวะ
ฮะยางอะไร
ไอ้ผีสีดำอยู่ไหนวะ
เอ้าไอ้เฮียนี่แม่งไม่มีคนรู้เรื่องสักคน
นี่ไงนี่ไงอูนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเอาตะขอไอ้แดงนะ
เอามือมา
เราต้องเอายางด้วยเหรอ
อ๋อ
น่ามันฆ่ากูว่ะมันเอาไม่ได้ หรือว่าต้องนั่งเหรอวะ
ติดบั๊กอยู่มันติดบั๊กอยู่ไกล
อ้าวอูมาด้วยกันเหรอ
โอ้ระวังอยู่หน้ามือมันติดบั๊กอะ
อยากนั่งหลังวะ ก็ดี
เฮ้ยกูเจอดำอีกตัวแล้ว เอ้าหายไปเลย
เอาไอ้เอ้า
ไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อ
เฮ้ยไอ้แดงเอากูเอามึงแล้วนี่หว่า
แดงเอาไปแล้วโอ้นั่นไงดำอยู่นู่นอู
นี่
อ่า
เอามานี่
ได้แล้วใช่ไหม
อ่าแล้วมันแล้วมันก็จะฟันเราไม่ได้อูเนี่ย
จบละ แล้วก็ตึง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 เปิดเปิดหมายเราอู้หู
ฮ่าฮ่าไอ้โง่เอ้ย กูฉกอาวุธมึงมาแล้วทำอะไรกูไม่ได้
ไปรอด้วย
ตึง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 
เฮ้ย
ไอ้เฮียพาครัว
อ๋อ โอ้โห
ไอ้เฮียพาครัว
ว้ามาแล้ว
มาดิ
ตึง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 
โอ้ยโหยทำไมสูงอะ เด้งหนึ่ง
เอ้ยปากกลัว
แย่แล้ว นาน เฮ้ยทำได้ไง
โอ้ยอ้าตาย
เฮ้ย
ลืมดูแถบข้างหน้า
เฮ้ย อ้า
อย่างโง่อะ
เกือบตายอ่ะ
ฮะนี่กูโดดกลับมาเนี่ย
ไอ้อูมึงโดดกลับมาทำไมไอ้อู อ๋อแย่ละ
หาไอ้โอ้มึงโดนกลับมา
แย่ละ
ที่ปลากลัวกู
ได้ทำเพื่ออะไร
โอ้ยหลอนหลอน
นายทำเพื่ออะไร
ข้างหน้าอุ้ย <laughs> ตายเลยอะไรเนี่ย
โอ้ยเฮีย
มันมันมีมหาสายฟ้าแม่งพุ่งมาระวังนะเว้ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
กูรอดแล้ว
ก็ดี
อุ้ยโอ้โหลื่นอะไรเนี่ย
โอ้
เอ้า
รอดเฉย
เอ้าทำไมกูยืนข้างล่างได้ เฮ้ย
เฮ้ย
มีอีกไหมอ้อตายอีกแล้วตายเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้อ๋อต้องต้องไปตามหินเออโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มันเกมอะไรวะกายเหมือน้เกมอันนั้นเลยอ่ะ
โอ
โอ้ย
อะไรเนี่ยอ๋อที่มันจะเป็นรูปร่างทำตามอะนะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อไอเกม
เฮ้ย
กำแพงกำแพงซ่าเหรอ
ไอ้เหี้ยกายเออ
เออใช่ใช่
เออเกมกำแพงซ่าไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยเฟรม
แล้วนี่ไปไงอ่ะ
เฮ้ยมันลื่นอะไรวะไอ้เหี้ย
เออโอ้โห
เอ้า
เอ้า เออ
โอ้โห
ไม่ขยับแล้วตัวกูไม่ขยับตามอะไรเนี่ย
ไม่สนุกเลยพาดีไม่สนุก
โอ
เฟรมอ้ยู่ไหนไอ้เฟรม
โอ
อ้
มึงไม่ถึงไหนอ่ะ
้ไม่สนุกเลย
าไอ
ไม่สนุกเลย
เอ้ยอยู่น้ำไม่ได้เหรออู
ตรงนั้นอยู่ไม่ได้อู๋ตรงนั้นหน้ามึงอ่ะเออ
เอ้ยหันกลับมาดูกูดิตรงนี้ต้องทำไง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งวิ่งมาเลยมันจะเป็นกำแพงซะ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย กำแพงซ่าท้ากึ่นนะใช่เลย
ไหนอะไม่เห็นมีกำแพงเลย
เอ้ยเดี๋ยวก็มี
จะดีแล้วไง
เอาไอ้เชี่ยเลื่อนตอนกูกระโดดพอดี
ไม่มีจะดีแล้ว
กำแพงไม่ยากกำแพงไม่ยาก
เอ้ย
นั่นแหละ
แม่งเอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยรอดแล้วอู้หู easy ไหนด้วยปอนดิโออุปอนด้วย
เออ
อันนี้จะไปไงเนี่ย
โดดขึ้นมาแล้วก็โดดขึ้นมาเลยโดดขึ้นอันสูงเลย
เฮ้ยมันเลื่อนพอดีไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เกียมันหัวติดไอ้ปอนนี่แม่งเอ้ย
มันเลื่อนพอดีอ่ะโคตรเหี้ยเลย
มันไม่เลื่อนมึงโดดแล้วหัวมึงติดไอ้ชิ้นบน
อ้าวมันติดเหรอเฮ้ยกายตอนนี้แหละ
เฮ้ยติดหัวติดเออหัวติด
หัวมึงติดชิ้นบนมึงระวังด้วย
อ่าหัวติดอ่ะ
โอ้ยืนดูพวกมนุษย์
แล้วขึ้นยังไงตรงเนี้ย
ก็โดดมาเลย
เฮ้ยอ๋อลื่น
อ๋อ
นี่แปะจะหล่นไหม
ผ่านหนึ่งคนมันจะพาทุกคนผ่าน
เอ
อย่า
เปล่าวะ
อ
อย่า
ถ้า ถ้าผ่านหนึ่งคนมันจะ
ไม่ไม่
ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เฮียเลยนะ
มันต้องเข้าประตูทีละคน
โอ้โหโคตรเสียเวลา
ไอ้เหี้ยเสียเวลา
เป็นมึงเหยียบอันกลมๆอ่ะแล้วก็โดดมาเลยเออ
ไงต่อ
เฮียอันกลมๆโอเค
ใช่ใช่ เพราะอันที่มันเป็น
อ่ะ
<laughs> มึงดูพวกกูยืนรอมึงดิ
อ่ะ บวกไปเลยหนึ่งชั่วโมงพานนี้
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
มึงมึงต้องใจเย็นเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ
อื้อหืออื้อ้หือโอ้โหโอ้โหเซียนอ้า
ไอโน
<laughs> มึง
ไงล่ะเซียน
เอ้า ไอ้เหี้ย
เกือบได้ละ
โอ้
มึงมึงต้องมึงต้องอยู่ไป
ย
เซียน
ปลายปลายปลายไอ้กระดานพอดีเว้ยเมื่อกี้
อ๋อ ไปนี่ แล้วก็นี่
ตรงกลาง
แล้วก็นี่
แล้วก็ขึ้นแผ่นเหลี่ยมเลยแผ่น
อ่ะ
ไอ้ตรงนั้นอยู่นานไม่ได้
เหล็กแม่งลงมาพอดี
อะไรอ่ะทำไมกูอยู่เนี่ย
อะไรเนี่ยบอลโทรมึงโทรเกมเหรอโหจบละ
ทำไมกูกลับมาอยู่ที่เดิมอ่ะ
คน เอ เอฟ เค มันจะโดนดันในที่เดิมเลย
ใช่
มันเป็นระบบของ Roblox เพื่อเป็นการลงโทษ
เอฟ เค ด่านนี้นานมันจะตายเว้ย
ก็เหี้ยแล้วไอ้พวกเหี้ยนี่